สวัสดีครับ สวัสดี ชาวราศีกันย์มาถึงแล้วนะ ชาวราศีกันย์ที่รอมานานเนาะ สรุปดวงความรักเรื่องราวความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของชาวราศีกันย์ คลิปนี้เป็นคลิปแบบย่อๆเนาะแบบกระชับขึ้น เพราะถ้าใครอยากดูรายละเอียดแบบเต็มๆ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะ ที่ผมอัดไว้ช่วงปลายปี ห้าเก้า มันจะมีคลิปเต็มๆของชาวราศีกันย์อยู่ ดวงความรักของชาวราศีกันย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ที่เกิดในเดือนกันยายน ไม่อิงลัคนา เกิดเดือนไหนดูเดือนนั้นไปเลย จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ดวงความรักชาวราศีกันย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เช่นกัน แต่ย่อให้กระชับขึ้นไม่ยาวเหมือนคลิปที่แล้ว แต่ถ้าอยากได้รายละเอียดรายละเอียดเต็มๆ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะครับ โอเค ชาวราศีกันย์เกิดอะไรขึ้นล่ะ จำได้ไหม ใครที่เคยดู คลิปเก่าของผม ที่ผมออกเมื่อปีปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใครเคยได้ดูไหมนั่นน่าจะมีคนได้ดูเพราะยอดวิวมันค่อนข้างเยอะ <coughs> ขออภัยครับ ชาวราศีกันย์ที่ผมบอกไว้จะเป็นยังไงจำได้ไหม นั่นมันปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผมดูไพ่ในปีปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และบอกว่าภายในปี หกสิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชาวราศีกันย์จะต้องพบเจออะไร ชาวราศีกันย์ขนหัวลุกกันเป็นแถบ และเชื่อหรือไม่ ว่า อันนี้ผมไม่ได้คุยนะ แต่จริงๆ แค่เดือนมกรานี่เอง มีบางคนนะที่ผมรู้จักอ่ะ มีบางคนที่ผมรู้จัก บางคนที่ผม คุ้นเคย เคยเห็นเขา เขาเกิดเดือนกันยา เกิดราศีนี้แหละ แล้วเขาโดนแบบนี้ คุณคิดดูสิ เขาโดนแบบเนี้ยที่ผมพูดอ่ะ โดนแบบที่ผมพูดไปในคลิปก่อนนะ คือหนึ่ง เอาเลย เอาตรงๆเลย เข้าประเด็นเลย เขาเจอภาวะที่ว่ากลืนไม่เข้า คายไม่ออก เนื่องจากไปทำอะไรบางอย่างไว้ อืม ไปทำอะไรไม่ดีไว้กับครอบครัวคนอื่น ไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวคนอื่น อืม ไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวอื่น แล้วคิดว่าตอนนั้นทำฉันมีความสุข แหม ฉันมีความสุขเรื่องของฉัน ฉันไม่ได้ไปขี่รถบนหัวใคร หรือไปเหยียบหัวพ่อใคร นี่ไง พอตอนนี้มันมาแล้ว แป๊บเดียวเองเห็นไหม ไม่ทันถึงกลางปี ไม่ทันได้ดื่มด่ำกับปีใหม่เลย คุณเจอความทุกข์แล้ว บางคนเจอแล้ว ผมเตือนแล้วไง ผมเตือนแล้ว ผมเตือนตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว บางคนเจอแล้วจริงๆ บางคนเจอสถานภาพที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เหมือนถูก ตรึงกางเขนว่า คุณไปไหนไม่ได้เลย ดิ้นไปไหนไม่ได้ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่า บางคนความแตก บางคนความลับปิดไม่อยู่แล้ว บางคนถูกรับรู้สิ่งที่ปกปิดไว้ มองหน้าใครไม่ติดเลยคราวนี้ ซวย ใช้คำว่าซวย อืม ผมถึงบอกไง ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียด คุณย้อนกลับไปดูคลิปเก่า ผมไม่อยากพูดซ้ำ จะเป็นการตอกย้ำชาวราศีกันย์ เพราะชาวราศีกันย์ตอนที่ออกคลิปนั้นไป มีแต่คนเข้ามาด่าผม ในแชท ใน inbox นะ ของ Facebook อ่ะ มีแต่คนเข้ามาด่า ว่าเกลียดชังอะไรชาวราศีกันย์นักหนาถึงพูดอย่างนั้น ผมพูดความจริงจากไพ่ ผมดูไพ่ไง ผมเป็นตัวแทนของไพ่ไพ่ก็พูดไม่ได้ไพ่ก็ไม่มีปากผมเปิดไพ่ออกมาเห็นยังไงก็พูดตามนั้น อ่าแล้วมันเสือกเกิดจริงๆบางคนนะบางกรณีเนี่ยเออมันเพิ่งเดือนมกราเองผมเห็นบางคนเกิดจริงๆขึ้นมาอีก ไม่ใช่ไพ่แม่น ชีวิตเรากำหนดเองไพ่กำหนดเราไม่ได้ดวงกำหนดเราไม่ได้เราลิขิตชีวิตเองแต่มันเกิดขึ้นแล้ว อย่างที่บอกไปเออเพราะ ดูดูไว้เมื่อปลายปีห้าเก้า คุณมีความสุขนี่ปีห้าเก้าใช่ไหมชาวราศีกันย์บางคนนะพบความสุข โดยไม่ยั้งคิดว่ากำลังทำอะไรเรื่องอะไรไม่ดีอยู่ ไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวคนอื่นหรือเปล่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีแฟนแล้วหรือเปล่าพยายามจีบคนที่มีแฟนแล้วหรือเปล่าหรือไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวคนอื่น ไปเป็นน้อยเขา ไปเป็นกิ๊กเขาผัวน้อยเขาเมียน้อยเขา มีความสุขแหมไม่มีความสุขได้ไงอ่ะก็ปีที่ก่อนเนี่ยชาวราศีกันย์เขาฟื้นนี่เหมือนความรักเขาฟื้นความรักเขาดีขึ้นอืมไม่รู้ราหูหรือราอะไรออกอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องราหูเรื่องเรื่องอะไรหรอก พอเขาฟื้นแล้วเขาทำไงอ่ะ ก็ยังทำนิสัยเหมือนเดิมคือ เจ้าชู้อืม ราศีกันย์เคยบอกหรือยังว่าเป็นหนึ่งอีกหนึ่งในราศีที่เจ้าชู้เป็นคนที่เจ้าระเบียบจริงนะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยชาวราศีกันย์เป็นผู้หญิงที่เจ้าระเบียบโอ้โหระเบียบ พูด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 อยู่นั่นแหละถ้าอยู่กับผัวนะอยู่ที่บ้านนะพูดถึงนะโอ้ทำไมตรงทงรองเท้าไม่เก็บอันนู้นอันนั้นไม่มีโอ้โหพูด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  บางคนเนี่ยเป็นสุภาพสตรีเป็นแม่ศรีเรือนที่ดีคนเกิดเดือนกันยานะเป็นแม่ศรีเรือนที่ดีเป็นสุภาพสตรีที่ดี แต่มีอยู่น้อยคนจริงๆชาวราศีกันย์ที่เป็นเช่นนี้อยากให้มีเยอะๆเพราะว่าชาวราศีกันย์ที่น่ารักน่ารักอ่ะผมก็เคยเห็นหลายคนนะชาวราศีกันย์ที่ดีที่น่ารักที่แบบ เป็นแม่ที่ดีของลูกเป็น ภรรยาที่ดีของครอบครัวเป็นโอ้โหบ้านเขานี่เป็นระเบียบเรียบร้อยโอ้โหทุกอย่างเนี่ยน่ารักมาก แต่ราศีกันย์บางคนนะ ส่วนมากนะผมไปเจอในคนกับในคนแบบวัยทำงานหรือพวกวัยรุ่นนะอืม ทำไมกลับตาลปัตรกันเนาะทั้งที่เกิดราศีเดียวกันอย่างที่ผมบอกไงว่าคนร้อยแปดพันคนนะเกิดเดือนเดียววันเดียวกันราศีเดียวกันไม่เหมือนกันเนาะนิสัยจะไม่มีใครเหมือนกันเลยอยู่ที่สันดานจริงๆเรื่องนี้ ถึงได้บอกนะระวังและมันก็เกิดกำลังจะเกิดขึ้นแล้วสำหรับชาวราศีกันย์ที่เมื่อก่อนนี้ คิดอะไรไม่ดีหรือคิดจะทำอะไรลงไปตอนนี้มัน ความทุกข์ต่างๆมันจะทยอยย้อนกลับมาเหมือนคลื่นสึนามิอ่ะเข้าใจไหมคลื่นสึนามิมันตูมใหญ่เลยใช่ไหมเพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นผืนน้ำที่สงบอยู่ไงคุณยังทำอย่างงู้นอย่างนี้ได้แต่คราวนี้ปุ๊บพอความแตกหรือแบบ หรืออะไรสักอย่างที่มันไม่ตรงใจเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นอ่ะคราวนี้ สิ่งที่ถาโถมเข้ามา อาจจะไม่ใช่ แค่ ความรู้สึกอย่างเดียวนะบางคนนะบางคนเจอความรู้สึกที่ถาโถมกลับเข้ามากลับเข้ามาว่าโอ้โห รักเรามันเป็นไปไม่ได้แล้วโอ้โหเจ็บปวดรุนร้าวหัวใจทำไมเธอทำเย็นชากับฉันอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนฉันถูกตึงกางเขนไว้ไปไหนไม่ได้จะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้ แต่บางคนจะเจอยิ่งกว่านั้นผมบอกเลยบางคนอาจจะเจอลูกอะไรสักอย่างด้วยคุณรู้จักลูกอะไรสักอย่างไหมล่ะอ่าที่เม็ดเป็นเม็ดเม็ดอะเปี้ยป้าเปี้ยป้าแต่ไม่ใช่ไม่ใช่กระเทียมที่เด็กน้อยขว้างนะอ่า คุณรู้คุณรู้ใช่ไหมว่าผมหมายถึงอะไรเออที่มันจะดังปุ้งปังปุ้งปังเออระวังนะ หรือบางคนอาจจะต้องระวังน้ำกรดด้วยผมบอกเลยอ้าวผมบอกผมบอกอ้าวผมบอกนี่คือ นี่คือคำเตือนจริงๆนะเนี่ยนี่คือความรักและห่วงใยนะครับขอให้คุณระวัง นะเพราะถ้าคุณอยู่ในสถานะแบบนี้ต่อไป <laughs> คุณไม่เจ็บแค่ตัวนะเอ้ยคุณไม่เจ็บแค่ใจแน่นอนผมบอกแค่นี้แหละ คุณระวังนะครับต้องระวังเรื่องความรักอย่างมากชาวราศีกันย์ อย่าคิดว่าเราจะ มีความสุขได้ตลอดไปที่อย่างที่บอกไงไม่มีใครสุขตลอดตลอดไปแล้วไม่มีใครทุกข์ตลอดกาล จงระวังนะครับชาวราศีกันย์และสำหรับชาวราศีกันย์อีกประเภทหนึ่งที่ที่ผมบอกไงเคยบอกว่าไพ่ดิ้นได้เข้าใจไหมอืมบางคนชาวราศีกันย์ไม่เคยทำอย่างนี้เลยไม่เคยทำอย่างที่ผมพูดเลยไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวใครเลย เปิดไพ่มาผมดูไพ่อยู่ ไพ่มันบอกได้ทั้งอย่างนี้และไพ่ดิ้นได้คืออะไรไพ่ดิ้นได้คือการกลับตาลปัตร คุณไม่ได้ทำแต่คนอื่นมาทำกับคุณเข้าใจไหมอ่านะคนอื่นนะมาทำอย่างนี้กับคุณ แล้วคุณต้องเก็บความรู้สึกว่าโอ้ ทำไมผัวฉันทำไมเมียฉันต้องทำกับฉันอย่างนี้ต้องไปแอบมีคนอื่นด้วยทำไมทั้งที่ฉันดีกับเขาขนาดนี้ รับกรรมนะครับรับกรรมเถอะ เรา ต้องดีใจที่เราได้รับกรรมได้ชดใช้ให้มันซะ ให้ไอ้พวกชั่วๆอย่างนี้ซะนะ คุณต้องดีใจที่คุณได้รับกรรมและชดใช้ให้มันซะ ชาตินี้จะได้หายกันสักที นะครับ อืมหายกันไม่ใช่ว่าเลิกลากันก็คือว่า ให้หมดเวรหมดกรรมกันซะกรรมชั่วๆนี่จะได้หมดไปกับคนชั่วๆบางคนนะครับ มองในแง่ดีไว้นะจ๊ะชาวราศีกันบางคนเป็นคนดีผมเห็นใจจริงๆบางคนก็เป็นคนไม่ดีอ่ะบอกตรงพูดพูดตรงๆขออนุญาตพูดตรงๆบางคนก็เป็นคนไม่ดีบางคนก็เป็นคนดี สำหรับคนไม่ดีผมระวังผมบอกให้เลยให้ระวังภายในปีเนี้ย ถ้าคุณยังไม่หยุดนะ คุณเจ็บ เจ็บใจก็พอแรงบางคนเจ็บใจบางคนแบบ อยู่ในโลกที่ค่อนข้าง เรียบง่ายไงโลกที่แบบไม่มีความรุนแรงไงอยู่ในสังคมที่ไม่มีความรุนแรงก็เคยเจ็บใจ แต่บางคน อย่างคนบ้านนอกบ้านนาเงี้ยอย่างผมบ้านนอกบ้านนาอย่างผมเนี่ยต่างจังหวัดเงี้ย เขาจับคุณได้ว่าคุณเป็นเมียน้อย ระวังนะระวังโดนบูชายัญบอกแค่นี้แหละเออระวังระวังระวังให้ดีนะต้องระวังให้ดี บอกแล้วให้ระวังตัวตั้งแต่ปลายปีห้าเก้าแล้วไม่เชื่อไงบางคนนะนะ โอเคครับโอ้โหคลิปนี้จะยาวเท่ากับคลิปเก่าแล้วเก้านาทีแล้วโอเคโอเคแค่นี้นะครับชาวราศีกันย์ขอให้โชคดีดูแลตัวเองให้ดีเป็นห่วงโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปชาวราศีตุลเนาะโอเคครับสวัสดีครับสำหรับชาวราศีกันย์ดูแลตัวเองให้ดีนะเป็นห่วงนะเนี่ยถึงได้มาเตือนสวัสดีครับ